สวัสดีครับ ราคาทองคำนะครับยังคงทรงๆนะครับหลังจากที่เมื่อคืนอ่อนตัวเล็กน้อยนะครับไป test ประมาณ 1,209 เหรียญนะครับก่อนปรับตัว rebound ขึ้นมาเช้านี้นะครับล่าสุดอยู่ที่ 1,216 เหรียญนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตลาดยังคงจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับเพราะมันจะสื่อถึงว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นดอกเบี้ย 14-15 มิถุนายนนี้หรือเปล่านะครับล่าสุดตอนนี้นะครับน้ำหนักในการขึ้นดอกเบี้ยมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวเลขนะครับทั้งตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐและตัวเลข Non Farm Payroll นะครับตัวสำคัญวันพรุ่งนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะนะครับออกมาต่ำกว่าของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดเชื่อว่ายังนิ่งๆในวัน 2 วันแต่คืนพรุ่งนี้นะครับแกว่งตัวแน่นอนนะครับเบื้องต้นกลยุทธ์ยังเหมือนเดิมนะครับ rebound ขึ้นมานะครับ 1,225 เหรียญนะครับพอร์ตถือทองไว้นะครับมือเปล่าขายก่อนได้ครับเพื่อนะครับรอดูว่าตลาด รับน้ำหนักการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดหรือเปล่านะครับถึงจุดตรงนั้นพออ่อนตัวขึ้นมาค่อยซื้อคืนนะครับ 1,200 เหรียญหรือ 1,210 เหรียญนะครับตรงนี้ณจุดนี้ยังไม่ใช่จุดซื้อหรือจุดขายนะครับเพราะฉะนั้น wait and see ไปก่อน rebound ขึ้นขายก่อนย่อตัวลงมาลึกๆค่อยซื้อคืน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ